สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับผม วันนี้นะครับผมมีรถกระบะ4ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับคันนี้นะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงไมล์วิ่ง 80,000 โลคุณผู้ชมนะครับผม นะครับ เป็น Mazda BT 50 Pro นะครับ เป็นตัว กระบะ4ประตูนะครับ ตัวสูง Hi-racer นะครับ ปี 2012 นะครับ วันนี้บรรยากาศกำลังดีคุณผู้ชม โอ้โห ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ อีกฝั่งตรงข้ามจะเป็น หนองน้ำนะครับผมนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ วันนี้เห็นว่าบรรยากาศกำลังดีนะครับ มาพาคุณผู้ชมนะครับ ใครที่เป็นสาวกของคัน Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสภาพสวยจริงๆคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูรอบคันตัวรถกันนะครับ นี่ครับผม นะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ รถเนี่ยได้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผมฝาโปรงเดิมแก้มเดิมนะครับ แต่ว่าคือยางมันไม่เดิมนะคุณผู้ชม ยางไม่เดิมยังไง โอ้โห ยางปี 21 คุณผู้ชม โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ยางจากโรงงานนะครับ อันนี้ยางเปลี่ยนใหม่ปี 21 นะครับ โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชมนะครับ ลูกค้าคนเก่าเนี่ย เขาทุ่มสุดตัวเลยนะครับ ได้ยางเนี่ยเกรดดีเลยนะครับ เป็นยางของตัว เอาอีกแล้ว สโคเปียนนะครับ อ่านถูกไม่ถูกนะครับ ไงก็ต้องฟังผมนะครับ ผมขอเอาชื่อนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะครับ SCO นะครับ RPION นะครับ สโคเปียนนะครับผมนะครับ โอ้โห ยางปี 21 คุณผู้ชมทั้ง 4 เส้นนะครับผม เดี๋ยวดูดิสเบรกก่อน ตัวนี้ได้ดิสเบรกคู่หน้านะครับ หลังจะเป็น drum นะครับ แม็กเดิมนะครับ ยางปี 21 4 เส้นนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับผม ทุกอย่างนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีพวกลูกหมากนะครับ เวลาเลี้ยวโช้คเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวใครมาดูรถผมเนี่ยเดี๋ยวพามาลองขับนะครับ นะครับผมนะครับ แถบนี้สีเดิมนะครับผม นะครับ รถสีเดิมเลยไม่ต้องเก็บงานใดๆนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ นะครับ ดอกยางลึกเลยนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนนะครับ น้ำมันเครื่องมันยังเหลืออีกประมาณ 8,000 กว่ากิโลนะครับ ลูกค้าใช้เกรดของเชลนะครับ BT50 Pro นะครับ ตัวอักษรอยู่ครบนะครับ โลโก้ Mazda นะครับ นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ parking ระหว่างตอนถอยให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูความเดิมด้านท้ายกันก่อนคุณผู้ชม เห็นไหมรอยเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ รอย mark จากโรงงานนะครับ คุณผู้ชมดูดิ นะครับ รถเดิมเลยนะครับนี่ครับ นะครับ รถมีเสน่ห์ดูง่ายนะครับ ไม่มีการบรรทุกหนักเห็นไหมดูนะครับ ไม่มีการบรรทุกหนัก ไม่มีการเจาะข้างนะครับ แถบนี้เดิมครับ นะครับ สีเดิมทุกชิ้นรับประกันแน่นอนนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ นะครับ ทางเรานะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ รถได้เดิมนะครับ แผงประตูสวยงามมากคุณผู้ชม เห็นไหม นี่ภายในได้ความสดใหม่นะครับเบาะเนี่ยอาจจะมี โสบกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามีบริการล้าง two option คือจะถอดพวกเห็นไหมพวกพรมตรงนี้เนี่ยแต่ว่าจริงๆก็ดูดฝุ่นนะครับดูดฝุ่นพอนะครับผมนะครับล้างอาฉีด200 บาทนะครับเขาจะมีล้างห้องเครื่องให้นะครับเดี๋ยวผมจะล้างเคมีแล้วก็ ฟอกเบาะนะครับถอดเบาะมาแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเพดานด้านบนเพดานสวยคุณผู้ชม นะครับ เพดานสวยนะครับแผงประตูเดี๋ยวดูด้านนอกให้หมดก่อนคุณผู้ชมนะครับ มันจะมีตำหนิตรงนี้หน่อยกันชนหน้านะครับ สังเกต คุณผู้ชมดูไฟหน้านะครับไฟนี้เนี่ยของใหม่แต่อันนี้อันเดิมจากโรงงานเป็นปี 12 แต่ว่าอันนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่เนื่องจากว่า ลูกค้าคนเก่าเนี่ยเป็น ผู้หญิงนะครับเขาใช้งานตอนนี้เขาขึ้นไปคอนโดนะครับ ขึ้นคอนโดปุ๊บระหว่างที่จอดรถเนี่ยมันไปเบียดเสียดสีกับหน้าต้นเสาอะไรคุณผู้ชมนะครับไม่ก็กำแพงนะครับเขากะระยะไม่ถูกก็เลยได้มีเบียดตรงนี้มานะครับได้เจิมเลยนะครับไม่ได้เจิมกับวัดนะเจิมกับคอนโดนะครับนี่ครับ เห็นไหมแต่ว่าเป็นแค่กันชนหน้าถามว่าเคลียร์สีไหมรถกันชนหน้าไม่เคยเคลียร์สีมานะครับมีแค่การแต้มนะครับผมถ้าไม่เคลียร์สีผมเกรงว่าสีมันจะเพี้ยนนะครับก็เลยว่าขายสีเดิมทุกชิ้นไปก่อนนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีบริการทำสีเดี๋ยว เราทำให้ฟรีเลยนะครับผมนะครับไม่ยากคุณผู้ชมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในตัวรถกันคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะนานนะครับ เดี๋ยวมาดูแผงประตูฝั่งคนขับกันนะครับ ก็สภาพสวยนะครับผมนะครับรายงานก็ นะครับกระจกไฟฟ้าเนี่ยรับประกันนะครับใช้งานได้ทุกบานนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของตัวเองนะครับบังคับได้หมดเลยนะครับกระจกมองข้างพับไฟ พับเก็บนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมมีปุ่มตรงนี้พับเก็บเป็นแบบไฟฟ้าปรับก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งตรงเบาะกันเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะทุกตัวไม่มีขาดรับประกันได้นะครับ ถ้าขาดเนี่ยเรามีบริการซ่อมให้แน่นอนนะครับเบาะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดให้สวยเอาไปฟอกคุณผู้ชมสวยแน่นอน นะครับการันตีได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูขอบเดิมหน่อยน็อตยึดแผงประตูฝั่งนี้เดิม นะครับ ภายในตัวรถนะครับ ภายในตามคอนโซลหน้าสวย นะครับมีกล้องให้ด้วย กล้องเกรดดีเลยนะ 1080p นะครับผม นะครับกล้องก็ระดับ ปานกลางนะครับไม่ถือว่าชัดมากถ้าชัดจริงเนี่ยประมาณ 1,100 เอ้ย 1,440 นะครับจะชัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับ memory อะไรก็ใส่เรียบร้อยนะครับ32 กิกเหลือเฟือคุณผู้ชมนะครับ นัดปิดกันนะ โอเค เสียบอันนี้ไป นี่ อันนี้ก็จะทำงานเดี๋ยวพาทำคุณผู้ชม เห็นไหมติดแล้วโอ้โหไปรูปโลกนะครับผมนี่ครับกล้องนี่ระดับชัดอยู่นะครับผมนะครับ อันนี้ก็แอร์ปรับเป็นแบบแมนนวลเลยนะครับ คู่มือการใช้งานตัวรถนะครับมีมาให้ book service อะไรก็ครบนะครับผม นะครับเลขไมล์ 84,000 โลนะครับ เดี๋ยวมาดู Mazda BT-50 Pro นะครับสีประตูสีขาวมาดูเอกสารกันใบมอบหน้าใบโอนพร้อมเดี๋ยวมาดูเล่มคุณผู้ชมเจ้าของมือเดียวจริงเปล่า เดี๋ยวหาว่าพูดเล่นกันนะครับ ให้ดูหน้าแรกก่อน หน้านี้ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นปี 2012 รถสีขาว Mazda นะครับ BT-50 เครื่อง 2,200 cc นะครับตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผมถ้าถอยหลังเนี่ยต้องดึงอันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ดันไปสุดนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นชื่อนางกอไก่นะครับแล้วก็ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับนี่ครับคือแรกๆเนี่ยเขาจัดไฟแนนซ์อยู่บริษัท อยุธยานะครับแคปิตอลนะครับผมโปรโมทให้เขาฟรีเลยนะครับ ต้องเป็นสปอนเซอร์เราแล้วนะครับบริษัทนี้นะครับ แล้วก็เป็นตอนนี้เขาได้เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วนะครับผ่อนเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม นะครับ การเสียภาษี 1,846 บาทก็ประมาณ รวมตลอพรบ6 7 800 ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทคุณผู้ชมรวมเบ็ดเสร็จนะภาษีตลอพรบรวมกันเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับก็โอเคนะครับผมแจ้งย้ายใช้ยนต์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับตอนนี้เนี่ยรถป้ายทะเบียนขอนแก่น นะครับแต่ว่าผมไม่เอารถคันนี้เนี่ยไปเอาอยู่ แถว มหาสารคามนะครับผมนะครับ ไม่ใช่สารคามหรอกเชียงยืนคุณผู้ชมนะครับเอกสารพร้อมคุณผู้ชม นะครับไปโอนมอบอำนาจไปโอนที่ขนส่งของท่านได้เลยเดี๋ยวมาดูเรื่องห้องเครื่องกันหน่อยคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมจะพาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องแล้วก็พาลองขับว่าอะไรเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมแป๊บนึงนะ มัน แป๊บนึงคุณผู้ชม มันถือยากนะครับ นี่มาคุณผู้ชม มาดูความเดิมมันครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่ดูทีละชิ้นนะครับเข้าใจง่ายๆคุณผู้ชมใครที่ไม่เคยรู้เรื่องรถเดี๋ยววันนี้จะพาดูว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนรถมานะครับ นี่คุณผู้ชม เห็นน็อตไหม นี่อันนี้เขาว่าน็อตเดิมไม่ขยับถ้าน็อตขยับเนี่ยตรงเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีรอยประแจนะครับมีแงะออกมานะครับเหมือนเวลาเรา จะเปลี่ยนน็อตประตูบ้านอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มันจะมีการงัดแงะตรงนี้นะครับถ้าโดนงัดแงะปุ๊บแสดงว่าฝากระโปรงเนี่ยมีต้องเคยเอาไปทำอะไรสักอย่างนะครับ มันจะมีกรณี2อย่างฝากระโปรงเปลี่ยนมานะครับถ้าเกิดถูกแงะนะครับมาดูเส้นสายเดิมหรือเปล่านะครับแงะเนื่องจากว่าเอาไปเคาะนะครับเพื่อให้ตรงเหลี่ยมพวกนี้เนี่ยมันตรงนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอยเม็ดอาร์ค รอยซิลิโคนเนี่ยมันจะเบี้ยวนะครับถ้ารถโดนชนมาแต่ว่ารถนี่ได้เดิมนะครับเส้นสายเดี๋ยวให้ดูที่ชิ้นเห็นไหม อันนี้มันลากยาวจากโรงงานนะครับรถไม่เคย ชนมานะครับแล้วก็มาดูถัดไปถ้าขยับเนี่ยสิ่งที่2คือรถทำสีมานะครับ มันจะมีพวกตามดตาแมวเนี่ย อันนี้ไม่มีทำสีสักชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมตอนมีทำสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูไงก็ฝากติดตามนะครับเราจะพามาดูว่ารถทำสีเนี่ยมันดูตรงไหนบ้างนะครับผมนะครับมาดูรูปทรงนะครับพวกเหลี่ยมนะครับวงกลมนะครับ พวกสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะไม่มีการบิดเบี้ยวบิดงอนะครับรอยเม็ดอาร์คก็จะอยู่ครบนี่ครับ รถเนี่ยดูง่ายนะครับถ้ารถเดิมนะครับ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยน็อตไม่มีขยับนะจะเป็นน็อตยึดแก้มนะครับแถบนี้จะเป็นตามคานนะครับ นี่ครับ เดิมมากนะครับผมนะครับ ตัวอักษรอยู่ครบเลยนะครับ นะครับ รถได้เดิมนะครับสติกเกอร์มกนะครับ ถ้าพวกสติกเกอร์เนี่ยตรงนี้เห็นไหมถ้ามันมีการพ่นสาดสีมาเนี่ยมันจะติดสติกเกอร์ยังไงก็ต้องติดนะครับ โอเคคุณผู้ชมอะไรเนี่ยเปลี่ยนน้ำมัน 20,000 กิโลอ๋ออันนี้เป็นเขาเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับไส้กรองมานะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยคลิปนานแบบว่า10 นาทีเองไม่เป็นไรหรอก นะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมไส้กรองลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ <laughs> เรามาปิดยังไงวะ อ๋อ ดันลงมาเลยนะดันเข้ามานะไม่เหมือนคันพวก Toyota Revo นะรุ่น Toyota นะครับอันนี้ดันเข้ามานะครับปกติมันจะมีกิ๊บล็อกแล้วก็ดึงปิดอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ปิดง่ายนะครับดูความใสของมันไม่เล็กไม่ 80,000 โลนะครับ ดูพวกหม้อน้ำนะครับคุณผู้ชม นะครับ ดูพวกสายพานคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มีขาดนะครับไม่มีการชำรุดใดๆนะครับแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ2 เดือนที่แล้วนะครับ นะคุณผู้ชมคือแบตเตอรี่เนี่ยจะเปลี่ยนพร้อมยางเลยนะครับไม่ทราบว่าเดือนไหนอันนี้พูดตรงๆนะครับแต่ว่ายางปี21นะครับ ผมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเครื่องอะไรก็ไม่มีเยิ้มเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็มาดูพวกตรงนี้เนี่ยมันจะมีควันพุ่งหรือว่าไออะไรออกมาหรือเปล่านะครับ มาสำคัญตรงนี้แหละ ถ้าโตโยต้าเนี่ยมันจะไม่มีเลยนะคุณผู้ชมนะครับแต่ถ้า Isuzu เนี่ย มันก็ทั่วๆไปนะครับมันต้องมีนะครับ Isuzu นะครับ นี่คุณผู้ชม เป็นไงเดี๋ยวดูพวกไฟเครื่องอะไรโชว์หรือเปล่านะครับให้ดูทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะปิดให้หมดก่อน นี่นะเบรกมือลงก่อน นี่ไฟไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับเกณฑ์น้ำมันเกณฑ์ความร้อนอะไรบอกหมดทุกอย่างนะครับ นะครับ central lock อยู่ตรงนี้ เอานี่มันยังมันต้องเหยียบเบรกก่อนเดี๋ยววะ นะครับ ถ้าเกิดมันล็อกเนี่ยนะครับเราก็ต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อคลายปลดล็อกนะครับ โอเคคุณผู้ชมมาฟังเสียงเครื่องกันเดี๋ยวคลิปมันนานเกินไปนะครับ ดู เห็นไหมคุณผู้ชม นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะให้มาดูในส่วนของตัวข้างในนี้ มันจะไม่มีเยิ้มนะคุณผู้ชม นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับสำหรับ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปลองกันนะครับผม หนัก นะครับ มาสรุปราคาแล้วก็ลองขับกันนะคุณผู้ชม ปึ๊บ คาดเข็มขัดด้วยนะครับ นะครับผมใครออกเดินทางไปทางไหนนะครับผม นะครับ นี่ครับไปด้วยครับผม ดูการขับนะครับ อันนี้เป็นเกียร์2นะ ทุกอย่างปกตินะครับการขับเคลื่อน นะครับผม การขับขี่นะครับแม้การโค้งนะครับ การเปลี่ยนเกียร์แต่ผมจะไม่ หมุนพวงมาลัยนะครับเห็นไหมพวงมาลัยก็ยังตรงนะครับไม่มีแบบสั่นนะครับ ด้านหน้าอะไรวะน่ะไปได้ไหมวะ อ๋อ เขาสูบน้ำจากหนองนะครับเข้าไปเหมือนจะลดอะไรสักอย่างนะครับผม ครับกล้องอะไรก็ทำงานปกตินะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาสรุปราคากันดีกว่าทุกคนน่าจะรอนานแล้วนะครับบางท่านอาจจะคนนี้ออกแล้วนะครับราคาอยู่ที่ ตัวนี้ปี 12 ก็ตั้งไว้อยู่ที่ 333,333 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 333,333 บาทนะครับผมใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ ใครซื้อเงินสดเนี่ยสามารถต่อรองกันได้นะคุณผู้ชมนะครับผม นะครับ ใครจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดนะครับได้ทั้งสองเลยนะครับราคายืนยันอีกครั้ง 333,333 บาทไม่เอาสตางค์คุณผู้ชมนะครับเป็นไงพิเศษนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสนใจโทรสอบถามมาได้เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ คือมันจะมีให้เดี๋ยวจะติดเบอร์โทรไว้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวตัดต่อใส่ให้นะครับ ผมก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามทุกคลิปนะครับที่มาดูเรานะครับ เผื่อท่านไหนไม่สนใจคันนี้ชอบรถเก๋งแล้วก็มีให้นะครับผมนะครับก็ฝากติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ แชะ